สุขนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปก็เจิญตั้นรับฟังรายการธรรมานุสติดำเนินรายการโดยพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าอาวาสวัดหนองตองจังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
พุทธมามกะ มีพระไว้ในดวงใจ ไม่มัวหลงไหล สิ่งใดแม้มาล่อลวง ไม่ไปพันผูก อบายมุขทั้งปวง ก้าวได้ลุล่วงผ่านพ้นจากคนตั้งใจ ถือครอบครัวเป็นหลักครองรักคู่ครองคนเดียว มั่นคงแน่นเหนียว รักเดียวเพียงพออุ่นไอ ศีลห้ายึดมั่น ปัญหาเป็นอันหมดไป ผุดพองสดใส ไม่ไปเบียดเบียนผู้คน ทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออม หวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสน ไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจน สู้และอดทน แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะ มีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมี ทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขี อิ่มเอมฤดี เรานี้พุทธมามกะ ทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออม หวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสน ไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจน สู้และอดทน แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะมีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมี ทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขี อิ่มเอมหรือดี เรานี้พุทธมามกะ
ภาพตุเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่ มาพบมาปะกับญาติกับโยม วันนี้เป็นวัน แห่งพระพุทธเจ้า คือวันศีลวันธรรม ต่อไปนี้ญาติโยม เอามาไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็สมาทานรับศีลกัน ต่อไป ตั้งใจเน้อ ว่าพร้อมกันไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบพระพุทธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัม มังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาบทนี้ ห้ามฆ่าสัตว์ทุกชนิด อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาบทนี้ต้านเว้นในการลัก การโลภการโกง กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาบทนี้ต้านละเว้นจากการประพฤติในกามในผัวในเมียของคนอื่น มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาบทนี้ต้านละเว้นจากการกล่าวคำเท็จอันว่าจริง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาบทนี้ต้านละเว้นจากการดื่มของเมามีสุราและเมลัยของเสพติดทุกชนิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย ต่อไป ญาติโยมตั้งใจสวดบท โภคชังคปริต ยะโตหังภาคินีอริยายาชาติยาชาโตนาภิชานามิ สันจิจจะปานังชีวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะ โสติเตโหตุโสติขัพพัสสะ โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชฌังคา จะตถาปะเรสมาทุเปกะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมาทัคขาตาภาวิตาภาอุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสสมิงสมะเยนะโถโมคคัลลานัญจากัสสปังคิลาเนตุขิเตติสาโพชังเคสัตตะเทสยิ เตจะตังอภินันทิตวโลกามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิเคลันเยนะปิปิริโต ยุนทเถเลนะตัญเยวะพนาเปตวนะสาทะรัง สัมโมทิตวจะอภัทธาตัมหาวุฒาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ปะอินาเตจะอภัทธาตินันนัมปิมะเอสินัง มัคคาอัตตกิเลสวะปัตตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุขัปสัพพทาภวะตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ขอถวายพระพร ได้บอกได้ประกาศว่า ตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงวันเดียว นี้ เปิดรายงานว่าแถวหนองตองและใกล้เคียงหนองตอง ไม่มีรายงานว่ามีฝนตกแม้แต่หยดเดียว ว่ามีลมแรง อากาศปกติว่าแปรปรวน แล้วก็ฮ้อนเหมือนเก่าเหมือนเดิม อุณหภูมินั้นปัจจุบัน 25 องศา พี่น้องญาติโยม พระเจ้าต้องขออนุโมทนาต่อท่านทั้งหลาย ที่ติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอด อย่างแม่อุ้ยแก้ว ยันโตเนี่ย บ้านบกครกเหนืออำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ทีนี้แม่ออกมีอายุจะได้90 ปีโอ้ อายุมั่นขวัญยืนแตะดอก มันได้120เนื้อแม่อุ้ยแก้วเนื้อ120 120ตัวเจ้าก็ว่าจะเอาเหมือนกันนี่นะ <laughs> มันบอกว่าฟังท่านพระครูเทศน์กูเจ้า กูเจ้า นี่ขนาดคนเฒ่านะ อายุ90ตื่นตั้งแต่4นะฟัง ศรัทธาแรงกล้า ใจเป็นบุญเป็นกุศลแท้ๆ ฟังธรรมะจากตุเจ้าหลายตนหลายองค์ ก็ตอนนั้นแม่แก้วยันโตนี่กับลูกกับเต้าประจายคนมายิงคนหรอก ก็ได้เอาขันเข้าเนาะ แต่ว่านี่ดูเหมือนนึ่งป่านึ่งนะ <laughs> ข้าวต้มขนมแถม ไปถวาย เพื่อตานไว้กับตนกับตัวไปหน้าตลอดจน หอมจตุปัจจัยโดยแถมต้องขออนุโมทนาขอบใจ ต่อแม่อุ้ยแก้วยันโต บ้านบกครกเหนืออำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างนัก ฉันละเนอป่านะฉันละ ได้ตึงลำได้ตึงอร่อย ฉันไปละ โยมทั้งหลาย อาตมาภาพ เมื่อตะวันนี้หลังจากที่ได้ฉันเจ้าแล้ว ก็พอดี โยมหมอตั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ว่าวันนี้หมอฝ่ายจักษุฝ่ายตาเพิ่นมา อยากนิมนต์หลวงปู่ไปตรวจดูว่าตาเป็นจะได้บ้องเนาะ เอาก็ค่อยตรวจหมดเลยนะ กลัวน้ำตาลมันขึ้นนะเนาะ ฟังไปญาติโยม ไปถึงเติงที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ แต่การไปเนี่ยญาติโยมบอกว่าทุกเจ้าว่าคนบ้านจะไปลืมอย่างนามบัตรเนอะ นามบัตร มันจะต้องหาข้อมูลจากนามบัตร แต่มาไปก็วัดดูความดันของตัวเอง จะว่านักก็นักเป็นน้อยจะว่าน้อยก็พอดีแล้วนี่นะ ทางบนนั่น449ทางกลาง60ปลายทางข้างล่าง78 79นี่ความดัน อย่างกิโลโดย ว่าน้ำหนักจะมีเท่าใดเนาะ ผลปรากฏว่ามี89กิโลกว่า89ส่วนสูงก็เท่าเก่าพอต้องวัดหมด นะ เอวก็วัดมี100ปลายส่วนสูง ก็มี170ปลาย เดี๋ยวเข้าห้องตรวจดูสายตา ผลปรากฏว่า ปกติใสเจ๋วเหว <laughs> ใสแจ้งดี ว่ามีคราบน้ำตาขึ้นตาก็ดีอกดีใจ ญาติโยม เพราะการตรวจเลือดเจาะเลือดครั้งสุดท้ายได้ 2-3 วันวันนี้ เบาหวานน้ำตาลอีน้องน้ำตาลเนี่ยเหลือ120ปลายน้อย ก็ถือว่าปกติใช้ได้ ไขมันเลวไขมันดี ปกติดีเยี่ยมมากๆ น้ำตาลสะสมดีเยี่ยม ได้หลายดีก็ดีอกดีใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดีขนาดไหนก็บอกควรดีประมาท ต้องปฏิบัติหนึ่งตามหมอสั่งว่าต้องฉันยาต้องดื่มยา บางคนนี่ ฮับยาออกจากโรงยามาจากคลินิกมา จากอนามัยมาบักิน กองโกกองโกดอย่างเก่า ไม่ยอมกิน โดยใจความคิดของตัวเองว่าบ่กินก็บ่ใจมันจะตายโลกนะ ตายก็ระวังเนอะ ดื้อ บ่ฟังคำหมอ บ่ฟังคำขอร้อง ถ้าอันมาจะไปตรวจมาอย่างนี้ ฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย อย่างหมอบอกว่าทุกอย่างนั้นดีมากๆ แต่ตัวเนี้ยเอาต้องรักษา คือมันดีมากๆยิ่งกว่านี้ ต้องรักษา อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เมื่อตะวันว่า ก็เพิ่งเหมือนว่าเหมือนกันเด้ออโรคยาปรมาลภา ความว่ามีโรคนับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ คนที่เกิดมาบาดเจ็บหนาปาปั้น ไปไหนได้สะดวกสบายยากการก็ได้ไปทำงานก็ได้อย่างก็ได้นะ โอ้บุญนักแต่โอ้ย บุญนักคนหลาย ถึงจะฐานะว่าร่ำว่ารวย หาเจ้ากินค่ำก็ตามแต่โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน บางคนมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีสัมปติมากได้ก็ เป็น10 ล้าน100 ล้านนี่นะ เปิ้นไปเอี่ยวไปทำบุญที่วัดนั้นวัดนี้เปิ้นมีการมีงานที่วัด นอนแองแมงอยู่ที่บ้าน นอนติดเตียงอยู่ที่บ้าน ไปที่ไหนก็ไปไม่ได้ จะกินจะว่า ก็มีคนป้อนให้กินเปิ้นป้อนก็กินได้ จะขับจะถ่ายจะเยี่ยวอะไรก็ลำบาก อย่ามาเป็นทุกข์แต่เนื้อ ท่านทั้งหลาย เข้าห้องยาออกห้องยาเข้าห้องยาออกห้องยา มันก็มีแต่ความทุกข์ความลำบาก มักจะบ่นอยู่เสมอว่าตายก็บ่ตายกายใบ้กายบอด ฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่านี้ ก็ได้ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างในสุขภาพของตัวเอง ตกมา เวลากลางค่ำกลางคืน ก็เรียกว่าทุ่มก็ออกวัด ไปบ้านหัวเสือ ฟังชื่อบ้านสะดุ้งยะ แต่เป็นบ้านหัวเสือ เอา คนนักคนหนาปาบ้าน คนหลายร้อยคน ไปร่วมงานขาวดำของพ่อออกคนนี้ เพราะลูกคนเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำ คนนัก ญาติโยมทั้งหลาย ถึงเวลาไหว้พระ สมาทานศีลเพื่อก็ว่ากันพร้อมกัน เทศน์แล้วก็ตั้งใจฟังสงบเสงี่ยม บ่รบกวนพระธรรมบ่รบกวนองค์เทศน์ ญาติโยมเทศน์ตี้หั้นจบ ไปงานอบรมสมโภช ตี้วัดสะปุงน้อย อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ไปเถิงอตุเจ้าเปิ้นเจริญพุทธมนต์ สวดมนต์ตัดจบพอดี ตุ๊เจ้าลงวิหารมาออกวัดไป ไปเถิงก็ได้จังหวะพอดีญาติโยม ตี้วัดสะปุงน้อย อยู่อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ก็ไปเทศน์ธรรมเมืองเนี้ย ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื้อหาสาระตี้สำคัญ ผู้ตี้ชอบปฏิบัติธรรมนั้นน่ะ ก็คงจะฮู้ว่าอัตตกิลมถานุโยค กามสุขัลลิกานุโยค ก๋านประกอบความเพียรอย่างใดก็ต๋าม เปิ้นว่าจะไปทรมานทรกรรมตั๋วเอง บางคนก็ถือเคร่งครัด อาหารกิ๋นมื้อเดียว กิ๋นเจ แล้วก็บ่ค่อยดื่มน้ำสักเต้าใด จ๋นร่างก๋ายนี่ทรุดผอม บางคนนี่มีหนังมีเอ็นหุ้มกระดูกเหีย ไปไหนมาไหนก็บ่ค่อยได้ เพราะร่างก๋ายบ่สมบูรณ์ โดยไปหลงผิดว่าต้องเคร่งๆ ต้องอดข้าวอดน้ำจึงจะสำเร็จ พระพุทธเจ้าเปิ้นลองมาแล้ว เปิ้นทำมาแล้ว ก็ใจ้ตางความสำเร็จ อีกประก๋านนึ่ง หมกมุ่นอยู่ในเรื่องของกาม ของกามคุณในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในก๋านสัมผัสถูกต้องอารมณ์ต่างๆ ญาติโยมว่าจะต้องละสิ่งเหล่านี้ ในเรื่องในราวของธรรมจักร เรื่องของขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ มีในธรรมนั้นหมด ก็ใจ๊เวลาเทศน์พอให้พอดีก็บังคมสมเร็จเสด็จ ปิ๊กมาถึงวัดหนองตองเจ้าเอ๋ย 10 โมงป่ายหน่อย มานั่งอ่านหนังสือค้นคว้าอันนั้นนี่นี่นะ แล้วก็พักผ่อน ก็เรียกว่าวันเวลาผ่านคืนวันเวลาคืนผ่านไปนั้น เอาบ่ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ใจเวลามันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง อันนี้ตุเจ้าจึงขอฝากไปกับญาติกับโยม เอาละญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็หันว่าพอเหมาะพอดีเนาะอายุวันโนสุขังพลัง พบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร
พุทธมามกะ มีพระไว้ในดวงใจ ไม่มัวหลงไหล สิ่งใดแม้มาล่อลวง ไม่ไปพันผูก อบายมุขทั้งปวง ก้าวได้ลุล่วงผ่านพ้นจากคนตั้งใจ ถือครอบครัวเป็นหลักครองรักคู่ครองคนเดียว มั่นคงแน่นเหนียว รักเดียวเพียงพออุ่นไอ ศีลห้ายึดมั่น ปัญหาเป็นอันหมดไป ผุดพองสดใส ไม่ไปเบียดเบียนผู้คน ทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออม หวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสน ไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจน สู้และอดทน แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะ มีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมี ทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขี อิ่มเอมฤดี เรานี้พุทธมามกะ ทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออม หวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสน ไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจน สู้และอดทน แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะมีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมี ทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขี อิ่มเอมฤดี เรานี้พุทธมามกะ